แล้ว
Very good.
Very good.
Very good.
ร้องเพลงหนึ่งเพลงก่อน
Okay, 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 Mama.
ร้องเพลงหนึ่งเพลงก่อนร้องเพลงก่อนหนึ่งเพลง ร้องเพลงหนึ่งเพลงสิ ร้องเพลงหนึ่งเพลง นับ1 ถึง 10ให้ฟังหน่อยสิ1 ถึง 10
ช่างช่างโอเคช่าง
แล้วก็
มันกินข้าวเสร็จ I love you.
นับ1 ถึง 10สิ1 ถึง 10สิ ไม่งั้นไม่ให้กิน1 2 3 1 ถึง 10
1 3 4 8 9กี่เหลือ
ยังไม่ต้องกิน แน่ขอบคุณหรือยัง
8
แน่ไม่ต้องจิ้ม เด็กชายศิวกรอยู่ไหน
สินอยู่นี่
ที่จะกินนี่ชื่อว่าอะไร
ไอ้ทาโก้
เก่งจังเลยกินเลย
กินแล้ว
ไปกินทางนู้นไปใส่ที่ตรงนั้นแล้วก็
อากา
ไหนๆเก้าอี้เธอก็เนาะ